สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แซม ยุรนันท์ไม่บอกครอบครัวถือเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มตลอดกาลขวัญใจของใครหลายๆคนอย่าง แซม ยุรนันท์ ซึ่งไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรหนุ่มแซมนั้นก็ยังคงความหล่อเหมือนเดิมไม่ลดน้อยลงเลยและถึงแม้จะได้พักจากวงการบันเทิงพักการแสดงละครไปนานกว่าสิบห้าปีเขาก็ได้เลือกหวนกลับมาสู้ละครทีวีอีกครั้งกับการเป็นนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่รับบทคุณพ่อให้เป็นแฟนละครได้หายคิดถึงกันไปบ้างเขาได้ออกมาเล่าเรื่องราวในชีวิตของตัวเองถึงช่วงเวลาที่ได้ตัดสินใจเลือกไปลองใช้ชีวิตในแนวอื่นๆดูบ้างได้ลองทำสิ่งใหม่ๆหลายอย่างเช่นไปลองชิมลางเป็นนักการเมืองอยู่สักพักแต่ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะกับตัวเองจากนั้นก็ได้ผันตัวไปเรียนต่อเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแพทย์ชะลอวัยจากนั้นก็ได้เปิดทั้งคลินิกและโรงพยาบาลทั้งในประเทศและที่ต่างประเทศแต่ในช่วงเวลานั้นเขาก็ต้องพบเจอกับจุดเปลี่ยนในชีวิตเนื่องจากโหมดูกิจการต่างๆทำให้ไม่มีเวลาดูแลตัวเองทำให้ต่อมาเกิดไม่สบายซึ่งเป็นอะไรที่เขากังวลใจมากต้องแอบคิดมากอีกทั้งยังคอยปิดบังไมาให้คนในครอบครัวรู้ด้วยเพราะกังวลว่าทุกคนจะเป็นห่วงไม่อยากให้พวกเขารู้สึกไม่มีกำลังใจทำให้เขาต้องแอบดูแลตัวเองอยู่เงียบๆอยู่นานมีเพียงแค่ไม่กี่คนรู้คือคุณหมอและพยาบาลที่คอยรักษาให้เขาแซมได้บอกว่าตัวเองที่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่จนลืมที่จะดูแลตัวเองแม้จะมีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองและมีแพทย์เก่งๆที่รู้จักกันอยู่หลายคนแต่ก็ยังเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้ในตอนแรกก็มีหมอหลายๆคนเตือนมาก่อนแล้วว่าร่างกายของเราเองไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักแต่เขาก็ไม่ใส่ใจจนละเลยมาถึงวันที่ไม่ไหวในตอนแรกที่หมอเข้ามาบอกผลก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มเลยแต่ก็ต้องเข้มแข็งต่อสู้เพื่อคนที่รักและครอบครัวของเราเลยไม่คิดท้อเลือกที่จะกลับมาดูแลตัวเองพยายามทำทุกทางควบคุมดูแลร่างกายของตัวเองอย่างดีมาโดยตลอดจนหายดีกลับมาแข็งแรงเป็นปกติเหมือนเดิมอีกครั้งได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ